อีกคลิปหนึ่งครับฝนหยุดแล้วครับเพื่อนๆก็ พอดีมีแม่ค้าในหมู่บ้านนะเขาอยากได้มัน5 นาที เอาไปทำขนมนะครับอันนี้ปลูกแบบ <laughs> ไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยโอ้โหหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ครับ มันตอนที่ปลูกอ่ะมันเป็น ช่วงฝน มันตกแล้ว ดินมันแน่นนะรากก็เลยเดินไม่ดีแล้วก็เนี่ยอย่างสภาพอย่างที่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยโตน้ำท่วมด้วย มันถ้าโดนน้ำท่วมก็คือเรียบร้อยครับไม่เจริญเติบโตหรอกครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้มันก็พอได้นะ ต้นนี้มันก็พอเติบโตแล้วก็มีหัวนะครับ อ้าว เดี๋ยวจะถอนอีกต้นหนึ่งเนี่ยต้นนี้ก็น่า จะมีหัว พอสมควร เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าต้นนี้หัวจะ ใหญ่แค่ไหนแต่ถ้าจะมีหัวจริงๆก็คือนู่นน่ะฝั่งนู้นนะฮะที่ผม ปลูก แล้วก็ดูแลพอสมควรนะครับ สูงก็อ้อยครับเห็นไหม สูงกว่าอ้อยอีกฮะหมุนมัน5 นาทีถ้าใครอยากได้ท่อนพันธุ์ก็บอกได้นะครับ มัน5 นาทีเนื้อปุยฝ้ายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะ ถ้าต้นนี้โอเคก็จะเอาต้นนี้อีก นะ ส่วนกิ่งพันธุ์เนี่ยเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆไม่เอาก็อาจจะเก็บไปปลูกนะครับ ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวลองดูฮะลองดูต้นนี้มาลุ้นกัน เอ้ยเจ้า โอ้ยจะมีหัวไหมเนาะตัวนี้ เอาดิ เอาดู มาดูนะครับ โอ้ยมีหัวไหมเนาะ มันน้ำท่วม มีหัว เท่า 2-3 นิ้วก็รู้แล้ว มันน้ำท่วมอ่ะ โอ้ยพอได้อยู่มั้งพอได้ต้มพอได้ต้ม พอได้ต้มอยู่ครับ มันน้ำท่วม ใครเขาเคยมาปลูกมันแล้ว ปล่อยให้น้ำมันท่วม มันก็ไม่โตสิครับ แต่อ่ะ โอเคมันก็โอเคนะ มันก็พอได้ต้มนะอันนี้ จริงๆมัน5 นาทีอายุที่ว่าเอาไป ทำขนมนะครับ น่าจะสัก โอ้ยทำไมไม่โฟกัส เดี๋ยวนะ โฟกัสไหม โฟกัสไม่โฟกัส แป๊บหนึ่งนะครับ อายุสัก1 ปีอะกำลังหัวใหญ่แล้วก็ได้ปริมาณเยอะอันนี้มันปลูกแล้วน้ำมันฝนตกแล้วดินมันแน่นครับมันก็เลยไม่โต ผลมันดีมากปีที่แล้วอะ ปลูกปุ๊บรากยังไม่ออกเลย ฝนตกใส่แล้วก็เลย ดินแน่นเลยก็เลยมันเป็นสภาพไม่เห็นอย่างที่เห็นไม่สวยเลย อ้าว นี่นะ เอา นี่ครับ สองต้นอ้าวได้อยู่นะหลายโลอยู่นะเนี่ย หัวนี้มันขาด เดี๋ยวลองโกยดูดิ มีเหลือในดิน น่าจะ ไม่มีโอเค ดูแลเละหมด นี่ครับมัน ดึงแล้วมันหัวมันขาด จากหนาวๆกลายเป็นร้อนแล้วครับตอนนี้ ตัดท่อนพันธุ์อ้อยหลายอย่างนะครับ เลยจะเอาต้นนี้สักต้นหนึ่ง เอาต้นนี้สักต้นไหม ปลูกใหม่ดีกว่ามันไม่ work ละเดี๋ยวไถ ปรับพื้นที่ปลูกใหม่ ให้ดีๆดูแลดีๆนี่มันไม่ค่อยดีนะ เนี่ยเห็นไหมน้ำมันท่วมน้ำมันท่วมตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนปลูกก็จะเป็นแค่นี้ มีต้นมีลำอยู่แต่ว่า หัวไม่มี มัน ไม่ชอบน้ำท่วมนะครับ เนี่ยน้ำมันท่วม ดินแน่นก็จะเป็นสภาพที่เห็นนะครับ มีแต่ต้นหัวไม่มี แต่ต้นนี้น่าจะมีหัว ดูละ น่าจะมีหัวพอสมควร เพราะฉะนั้นเรามาถอนกันดีกว่า ครับสังเกตง่ายๆครับใบ เอาตัวทีก้านครับก้านสีแดงแป๊ดนะครับ ก้านมัน5 ทีจะสีแดงนะครับแดงแป๊ดเลย ซึ่งต่างจากมันสำปะหลังทั่วๆไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยซึ่งมันจะต่างกับทั่วไป รสชาติก็จะดีนะครับ มันก็คือมันสำปะหลังอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเป็นมัน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกมัน5 ที ต้ม5 ทีสุกเหรอหรือยังไง ไม่รู้ที่มาเดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูล อ้าว เอาต้นนี้สักต้นดีกว่าเว้ย นี่ ท่อนพันธุ์ อยากได้ก็สั่งมาได้นะครับเดี๋ยวตัดไปให้ โอเคเอาลองดูดิ วู้ก้อนนี้แน่น ก้อนนี้แน่นน่าจะมีหัวเนี่ย หัวน่าจะใหญ่น่าดูเลย อย่างนี้ต้องโกยซะแล้วครับ หัวน่าจะมีพอสมควรนะต้นนี้ เสียดายวะกันมันกำลังโตเลย ถ้าขุดไปจะเสียดายไหมเนี่ย เสียดายเหมือนกัน <laughs> ต้นนี้ เอ้า ขุดไปเลย เขาจะซื้อละ เดี๋ยวปลูกใหม่เอา เดี๋ยวปลูกใหม่งามๆ อ้อยก็มีอายุคันใช่ไหมมันก็มีอายุ เนี่ยมันกำลังแบบว่า จะโตอ่ะ อ้อยก็มีอายุคันมันก็มีอายุ ที่จะ อุ้ย ผมดูในคลิปบางคนเขาใช้รถยกเลยนะครับ เพราะมันถอนยาก โอ้ดูหัวนี้ หัวนี้ยาวมาก นี่ครับ ต้นอยู่นู่นหัวมันยาวมาเลยฟูดมานี่ อู้ ยาวเท่าไหร่ ไม่สุดเลย ฟูด ดูดิ โอ้ถ้าปล่อยอีกสักหน่อยมันจะ แบบว่า หัวมันใหญ่นะฮะ เนี่ยฟุตกว่าเลย ก็ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ แค่นี้ก็เอาไปทำขนมได้เยอะอยู่นะ เริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย โอ้ย เริ่มเมื่อยแล้ว หัวขาดไหมหัวขาดไหม โอ้ย ไปโกย ในนี้อีกในดินอีก น่าจะหัวขาดอยู่นี่ นี่ไงหัวมันขาด เน่าเปล่าวะ โอ้ยเน่าเน่าเน่า ต้องเอาออกครับ น้ำท่วมเน่าแล้ว พอแล้ว ต้องดึงออก น้ำท่วม มันเน่าเลยอายุยัง ไม่เยอะมากแต่มัน โดนน้ำท่วมมันมีหัวแล้วน้ำท่วมแล้วก็ ผมจะเน่า ผมต้องถอนออกหมดเลยเนี่ยดูทรง ปลูกใหม่ ถอนแล้วก็ปลูกใหม่ เอา ได้เท่าไหร่ละนี่ ได้หนึ่งกองละ นี่ครับ มัน5 นาที <laughs> ทำขนมได้เยอะนะเนี่ย ทำขนมได้เยอะเลย โอเคครับเพื่อนเดี๋ยว ผมจะ ขุดต่อนะครับ <sighs> สองมือเมื่อกี้ทำมือเดียวมันใช้แรงพลังงานเยอะเดี๋ยวต้องใช้สองมือ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากได้ท่อนพันมัน5 นาทีผมก็จะ ไม่แพงหรอกครับเดี๋ยวผมตัดให้เลย นะครับถ้าใครอยากได้นะ เพราะถ้าไม่เอาก็ผมจะ เก็บคัดอันงามๆสดๆไปเดี๋ยวไปปลูกต่อนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็จะให้เพราะว่าผมมีเยอะอยู่ นะครับโอเคสวัสดีครับ